จับตาเลขเด็ดศาลปู่เสือ สุดฮือฮาเสี่ยงได้เลขเด็ดตรงเด๊ะปีจัด ชัดๆ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับช่วงเย็นของวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความหวังของพี่น้องชาวตำบลหนองแจง ที่เขารวมตัวกันร่วมจัดงานประเพณี แห่บั้งไฟบูชาพญาแถน สุดฮือฮา นายกจุดเสี่ยงขอเลขเด็ด เห็น 3 ตัวชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆ ที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับประเพณีแห่บั้งไฟบูชาพญาแถน ที่เหล่าพี่น้องชาวตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เขารวมตัวกันเพื่อสืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟ มาตั้งแต่ปี 2507 และถ้านับรวมจนถึงปี 65 นี้ ก็ครบรอบ 59 ปีพอดิบพอดี ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะประเพณีนี้คนในพื้นที่เขาให้ความสำคัญ และสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่อง จนถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญงานประเพณีหลักของพื้นที่กันเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศความคึกคักและความสนุกสนานของขบวนแห่ ก็ยังมีอีกหนึ่งจุดหนึ่งเป้าหมาย ที่เหล่าสาธุชนคนรักตัวเลขจับจ้องแบบตาไม่กระพริบ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในบริเวณวัดหนองแจง สถานที่เป้าหมายที่ขบวนแห่ทั้งหลายจะไปสิ้นสุดและหยุดที่ตรงนั้น และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งถือเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเขาก็ไม่พลาดที่จะเอาใจลูกบ้าน ด้วยการจุดธูปมงคลเสี่ยงขอต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเสือ ซึ่งก็ได้เลขสุดสวยชัดๆ 865 ชัดๆอีกรอบนะคะ 865 เอาละสิเพื่อนๆปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากข้อมูลที่เขาเปิดเผยทำให้ทราบว่า มีการเริ่มจัดงานตั้งแต่ปี 2507 ถ้านับรวมจนถึงปี 65 นี้ก็รวมเป็น 59 ปีเป๊ะ ซึ่งก็ถือว่าบังเอิญสุดๆ ที่เลขธูปมงคลคู่ 65 ตรงปีที่จัด รวมทั้งถ้ากลับหัวจาก 6 เป็น 9 ก็ถือว่าได้เลข 9559 ที่ไปตรงกับจำนวนปีของการจัดงานอีก สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน และที่สำคัญของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงและบุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วย ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ